สวัสดีครับ รายการยักษ์สื่อวิญญาณนะครับ รายการที่จะพาทุกท่านไปเที่ยวชมตามสถานที่ต่างๆ โดยใช้สัมผัสพิเศษนะครับ และใน อี พี นี้วันนี้เราอยู่กันที่วัดขุนจันทร์นะครับ ตรงข้ามวัดปากน้ำนะครับ ก็เดิน เดินข้ามมาได้เลยนะครับ เดินข้ามคลองมานะครับ ก็มาถึงตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมครับว่าที่วัดนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผม ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลยครับ ไปครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์ โบสถ์ โบสถ์ไม่รู้เข้าได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยยักษ์ก็มีอยู่แล้ว ยักษ์มี แล้วก็เห็นครุฑแต่ตัวใหญ่มากเลย ครุฑเนี่ย อ่านานไงมีเห็นนะมีครุฑอยู่ วัดเนี่ยมีครุฑเนี่ยครับ ครุฑใหญ่เลย นะแล้วก็ตัวคล้ายครุฑเห็นไหมที่วัดเนี่ยก็จะคือทำแนวเนี่ย แนวหงส์แนวครุฑอะไรเงี้ยจะดีครับ เนี่ยครับตัวลักษณะโจจะเป็น เนี่ยครุฑกับนาคครับ สู้กันอยู่ครับ แต่ในวันนี้ครุฑเป็นใหญ่ครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็ครุฑเห็นไหมครับ ครุฑ เนี่ยวัดเนี่ยมีครุฑ ครุฑเด่นครับ นี่วิหารหลวงพ่อหยกขาวนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในวิหารหลวงพ่อหยกขาวนะครับ ข้างใน ข้างล่างก็จะมีกุมาร นางกวักอยู่นะครับ มีไหมมีนะครับ พวกนี้มี ฤาษีก็มีนะครับตรงนี้ นี่ครับ เขาให้มาไหว้ที่นี่ก่อนนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เรามาไหว้หลวงพ่อหยกขาวครับ โดยที่ข้างล่างจะเป็นพระเจ้าตากก็นี้ ตรงนี้ก็มีดวงจิตท่านสถิตอยู่เหมือนกันนะครับ ใครที่มาที่นี่ก็มาไหว้ขอพรให้ทำกิจการ ค้าขายในเมืองไทยนะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ผมจะทำอะไรก็ขอให้รุ่งเรืองครับในเมืองไทยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการมาตั้ง รกรากในเมืองไทยนะครับ ผม แล้วก็ ขอเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะครับ ผมใครจะสอบรับราชการนี่เรามาขอ พรท่านนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นองค์หลวงพ่อขาวพระเจ้าตากนะครับ ได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ มันมันเหมือนกับมันเป็นสากลทุกที่ที่บอกว่าท่านบอกว่าให้ระลึกถึงท่านนะครับหลวงพ่อหยกขาวหรือ หรือองค์พระเจ้าตากนะครับแล้วก็ ขอพรนะครับ ให้ระลึกถึงท่านนะท่านจะช่วยช่วยเสมอนะครับท่านบอกอย่างนี้นะครับผมโอเคครับนี่ก็เป็นที่แรกที่เราจะมาไหว้นะครับผม ในตรงหลวงพ่อหยกขาวแล้วก็พระเจ้าตากนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันต่อครับ ตรงนี้ต่อจากวิหารหลวงพ่อหยกขาวนะครับเดี๋ยวเราจะไปตรงนี้ต่อนะครับตรงเจดีย์นี่ครับ เนี่ยครับครุฑเต็มเลยครับครุฑเด่นมากครุฑองค์ใหญ่มากนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีงานศพนะครับ ตรงนี้ก็ไม่เห็นพญานาคนะครับผม ครุฑยังไงครุฑก็เด่นครับเนี่ยที่นี่เห็นไหมเนี่ยครุฑ ครุฑตัวใหญ่แบบใหญ่มากใหญ่กว่านี้เวลาที่ผมเห็นนะ ใหญ่ขนาดเท่าองค์พระอย่างนี้เลย เนี่ยเห็นไหมครับครุฑเนี่ยองค์ใหญ่ ใหญ่ขนาดเท่าเนี้ย องค์อย่างนี้เลยครุฑเบิ่มเลยนะอย่างนี้พญานาคไม่ไม่สัมผัสไม่ได้แต่ครุฑเนี่ยชัดเจน เนี่ยมาไหว้ตรงนี้ต่อครับ พระราหูเนี่ยครับผม ตรงนี้นะครับองค์พระราหูวัดหลังจากที่ไปหลวงพ่อหยกขาวเสร็จมาไหว้พระราหูตรงนี้นะครับท่านบอกว่า <coughs> อย่ายืนใต้ชายคานะครับให้ไปยืนกลางแดดแล้วขอพรนะครับ ไม่ต้องจุดธูปอะไรพวงมาลัยพวงเดียวก็พอครับ เนี่ยพวงมาลัยแบบนี้พวงเดียวก็พอครับ พ่อต้องออกมาอีกอย่ายืนกลางให้มันอย่าอยู่ใต้ชายคา เนี่ยอย่าอยู่ใต้ชายคาเนี่ยอยู่กลางแดดแล้วก็ขอพรนะครับ โอเคครับ นี่ครับเป็นองค์ที่ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเทียบกับตัวคนดูนะครับเนี่ย แล้วก็พอหลังจากขอพรองค์พระราหูเสร็จตรงนี้นะครับเรามาขอพรองค์พระพิฆเนศต่อนะครับ บอกว่าพรที่เราขอไปขอประสบความสำเร็จนะครับตรงนี้ หลังจากที่ขอให้พรที่เราขอไปเนี่ยประสบความสำเร็จกับองค์พระพิฆเนศนะครับผม เราก็จะมาเดินนี่ครับเนี่ย ความจริงมันต้องต้องเดินเราก็จะเดินมาดูที่ตรงนี้ครับ ไหนเนี่ยลอดนี้ก็ได้เนี่ย ลอดพระนอนเนี่ย เนี่ยความจริงอ่ะเดินเดินจากตรงองค์พระพิฆเนศมาจะอาจจะต้องลอด ลอดองค์นี้ครับหรือจะลอดพระนอนนี่ก็ได้นะครับผมขอ ขอให้พรที่เราขอไปประสบความสำเร็จนะครับ ครับ เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปครับ เปรียบในเท้าไปยันหัวนะครับผม พระนอนสแกขาวนะครับ เนี่ยเผื่อว่าเป็นสิริมงคลนะครับผม ไปอธิษฐานพร้อมกันไปนะครับ ท่าน้ำก็จะมีการให้อาหารปลานะครับผม เนี่ยตรงข้ามวัดปากน้ำ ใกล้ๆกันเลยครับ แค่ข้ามคลองแค่นั้นเอง อันนี้องค์จตุคามนี้ไม่มีอะไรนะครับผม แต่องค์ราหูนี่ดีนะครับผมศักดิ์สิทธิ์นะครับ เสร็จจากตรงนี้เสร็จแล้วนะครับก็เดินข้ามมานะครับ ฝั่งตรงข้ามไปไหว้พระนอนต่อนะครับผม แล้วค่อยไหว้ทางนี้ต่อนะครับผมเป็นลำดับถัดไปนะครับตรงองค์พ่อพระนอนนี้มาสวดเพื่อเป็นความสิริมงคลนะครับตรงนี้ก็เป็น องค์พระ วิมุตติสุขนะครับของนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับผม นี่วิหารหลวงพ่อโตนะครับผม นี่ครับเรามาไหว้หลวงพ่อโตนะครับวัดขุนจันทร์นะครับเรามาขอเกี่ยวกับให้ร่างสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ปราศจากโรคภัยต่างๆนะครับ ให้ปราศจากห่างไกลจากโรคเวรโรคกรรมด้วยนะครับผม ตอนนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ติดฝนอยู่นะครับที่วัดขุนจันทร์นี่นะครับผม ฝั่งตรงข้ามเลยก็เราก็ทำสังฆทานเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปต่อไม่ได้ครับฝนตกหนัก นะครับหนักมาก วัดบริเวณวัดพื้นที่ไม่ใหญ่ไม่กว้างใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็เดินทั่วถึงนะครับ เนี่ยดูจากฝนตกครับ หนักมากครับ ตอนนี้ติดฝนอยู่นะครับวัดขุนจันทร์ นี่ครับเจดีย์เห็นไหมครับข้างหลังก็งานศพอันนี้ก็เจดีย์ ฝนก็ตกหนัก เปียกนะเปียกแต่ว่าไม่ได้เปียกแบบแฉะครับเปียกแบบชื้นๆนะครับเพราะเป็นละอองฝนเข้ามานะครับเนี่ย นะครับใครจะขอโชคขอลาภขอได้นะครับที่องค์ท้าวเวสสวรรณนะครับทั้งสององค์นะ ออกบอกองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้นะครับไม่ต้องบอกถึงสององค์ครับ อันนี้ที่เราเข้ามาเป็นทางด้านหลังโบสถ์นะครับเราเข้ามาด้านหลังโบสถ์เดี๋ยวเราจะลอง เดินวนไปดูทางหน้าด้านหน้าด้านหน้าโบสถ์ว่ามีอะไรบ้างครับ ไม่รู้ว่าเข้าได้หรือเปล่านะถ้าเข้าได้ก็โชคดีไปนะครับ เบื้องต้นประตูปิดนะครับเดี๋ยวเราจะลอง นั่นดูนะครับ เปิดดู อันนี้เป็นด้านข้างในนะครับไม่ได้เปิดไฟนะครับผมเปิดประตูทางด้านหลังเข้ามานะครับผม ก็มืดสนิทหน่อยนะครับ อาจจะพอจะเห็นลางๆนะครับผม โอเคครับเป็นไงครับก็อย่างที่เห็นข้างในก็มืดนะครับ ก็เขาไม่ได้เปิดให้เข้าครับพอดีมันสามารถเปิดได้ผมก็เลยเปิดไปให้ให้ดูครับว่ามีองค์พระ ประธานอยู่ในก็เข้าไปกราบไหว้นิดๆหน่อยๆนะครับผม ซึ่งในตรงวัดขุนจันทร์นี่ก็ มันพื้นที่ไม่ใหญ่ครับก็นิดเดียวก็โบสถ์แล้วก็ไหว้ตรง ตรงพระราหูไหว้ตรงหลวงพ่อหยกขาวหลวงพ่อโตอะไรตรงนี้ก็แค่นี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็มีความศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งนะครับตรงนี้ก็เป็น คนที่ทำงานรับราชการอะไรต่างๆก็สมควรที่จะมาไหว้นะครับเพราะว่าครุฑองค์ใหญ่มากที่นี่ ก็ โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรายการยักษ์สื่อวิญญาณนะครับซึ่งจะออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา เก้าโมงเก้านาทีนะครับสำหรับวันนี้ อี พี นี้ขอลาผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่เสาร์หน้าสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ